ชัดเจนไม่ชัดเจนไงให้ละเอียดซักละเอียด แล้วนั่นแหละอาคารก็ตั้งอยู่ ซักเต็มที่เลย มีอะไร
เมื่อกี้ที่คุยกับหลวงตาล่าสุดหลวงตาอธิบายได้ชัดเจนมากจริงๆว่ามันมีสติมามีตัวเราสติมาขั้นกลางระหว่างสังขารกับวิสังขารเจ้าค่ะเหมือนแบบก่อนหน้านั้นไม่ได้เข้าใจตรงนั้นถึงแม้ฟังหลวงตาหลายรอบก็เลยรู้สึกว่า เหมือนเราเหมือนเพิ่ง จริงแบบมันมีเราที่เป็นไอตัวสติตรงนั้นเข้าไปนะเจ้าค่ะ ก็ไม่ได้มีคำถามนอกจาก สังเกตจริงๆในปัจจุบันขณะ ที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นอีก หลวงตามีอะไรจะชี้แนะก่อนไหมเจ้าค่ะ
คือมันเอาตัวเรายึดปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวเรา เอาตัวเราไปเป็นสติ เห็นสังขารเกิดดับเห็นจิตตสังขารเนี่ย เห็นจิตตสังขารปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งเนี่ยเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ แต่ผู้ดูผู้รู้เนี่ยมันกลายเป็นตัวเรา มันเอาตัวเราไปเป็นสติ ไปเป็นสติเอายึดสติเป็นตัวเราสติปัญญาเป็นตัวเราแล้วก็เห็นสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับเห็นสังขารเกิดดับในใจไม่เกิดดับแต่มันไม่เห็นว่าตัวเราที่ไปเป็นผู้ดูผู้รู้เนี่ยที่ไปเป็นผู้ยืนดูยืนรู้ยืนเห็นคอยเช็คคอยตรวจสอบ คอยสังเกตเนี่ยมันเป็นสังขารเกิดดับเหมือนกันมันเป็นสังขารผู้แต่งเกิดอยู่ในเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดไม่ดับ ตอนนี้ถ้าเราเนี่ยพอบอกอย่างเงี้ยเราพยายามจะถอยตัวเราไปข้างหลังแล้วก็ จะมาคอยดูตัวเราว่าเป็นสังขารเกิดดับไอ้ตัวเราที่ถอยไปข้างหลังมันก็กลายเป็นปรุงแต่งเป็นตัวเราซ้อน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 ไปแต่จะปรุงแต่งซ้อนไปกี่ตัวไงก็ตามมันก็เป็นสังขารทั้งทุกตัว เพราะธรรมชาติมันมีแค่สังขารเนี่ยเกิดดับอยู่ ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับมันมีธรรมชาติแค่สองอย่างคือสังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับแต่เราเนี่ยมันมีสามคือมันมีสังขารเนี่ยจิตสังขารเกิดดับอยู่ ใน ใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับแต่มันมีเราเนี่ยเป็นผู้ไปมอง ไปคอยดูไปเป็นสติปัญญาเป็นผู้มองผู้ดูผู้เช็คผู้ตรวจสอบคอยสังเกตว่าสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับแต่เราไม่เห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ยทุกขณะที่เข้าไปมองไปดูไปรู้ไปตรวจสอบเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสังขารเกิดดับเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะเข้าใจกว่าแต่ก่อนเยอะมากเจ้าค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าเข้าใจถูกก็คือว่า มันเหมือนที่หลวงตาเปรียบว่ารถไฟมีโบกี้หลายๆหลายๆโบกี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเข้าไปเราเห็นโบกี้แรกว่าเป็นสังขาร โบกี้ที่สองก็คือไอเราที่ไปเห็นสังขาร แต่เราไม่เท่าทันตัวนั้นแล้วมันก็ต่อต่อต่อไป มันก็เลยเป็นโบกี้รถไฟไม่จบไม่สิ้นแต่เมื่อไหร่ที่เรา รู้ออกมาจากใจโดยที่ไม่ได้เป็นสติตั้งหรือเราเห็นว่าสังขารสติคือสังขารรถไฟโบกี้ก็หยุดลง แล้วเราก็ ใช้ชีวิตไปเราก็เริ่มโบกี้ใหม่แล้วเราก็ รู้เท่าทันใหม่โบกี้ก็จบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าหนูคิดว่า จุดที่ผิดพลาดคือเหมือนเราอาจจะเห็นโบกี้แรกแต่เราไม่เห็นโบกี้สองเห็นโบกี้แรกโบกี้สองแต่เราไม่เห็นโบกี้สามว่าเป็นสังขารมันก็เลย เหมือนแบบว่าไม่ใช่ทุกปัจจุบันขณะนะเจ้าค่ะ มันก็จะมีปัจจุบันขณะที่เราหลงไปเป็น โบกี้ใหม่เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องใช่ไหมเจ้าค่ะ
อย่างนั้นแหละมันต้องละเอียดจริงๆนะคือมันมีแต่อะไรก็ตามเนี่ย แม้แต่ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นผู้พยายามผู้จ้องผู้เพ่ง ผู้จงใจผู้ตั้งใจผู้เจตนา ขอให้ มันมีกิริยามีอาการกระดุกกระดิกกระดิกขึ้นขึ้นมามันก็เป็นสังขารเกิดดับอยู่ใน ใจที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดดับทั้งนั้นแหละมันจะเป็นสังขารยังไงก็ตามก็เป็นสังขารที่เกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดไม่ดับธรรมชาติมีแค่สองอย่างถ้ามันมีอาการปรากฏได้มีกระดุกกระดิกยุกยิกแสดงพฤติแห่งจิตหรือแสดงพฤติกรรมขึ้นได้ในปัจจุบันขณะมันก็เป็นสังขารทั้งหมด มันจะที่เราบอกมันจะเป็นโบกี้กี่โบกี้มันก็เป็นสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดไม่ดับเพราะธรรมชาติมีแค่สองอย่าง แล้วอะไรที่มันรู้ความจริงอันนี้ก็คือมันรู้ความจริงออกมาจากใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏนั่นแหละ มันไม่มีตัวตนของผู้รู้ ถ้ามันมีตัวตนของผู้รู้แสดงว่ามันเป็นสังขาร แต่ธรรมชาติเนี่ย ธาตุรู้เนี่ยมันไม่มีตัวตนไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีรูปลักษณ์ใดๆมันรู้ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็มันรู้ความมีปรากฏแต่มันว่าไม่ปรากฏ มันรู้ว่าความปรากฏไม่ใช่ใจที่ไม่ปรากฏมันไม่ใช่ว่าเอาใจที่ไม่ปรากฏเนี่ยไปคอยรู้สังขารนะ ไม่ใช่เอาใจที่ไม่ปรากฏเนี่ยที่เป็นธาตุรู้เนี่ยไปคอยรู้สังขารเกิดดับอันเนี้ย ถ้าไปทำกิริยาอย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าไอ้ผู้รู้เนี่ย มันมีตัวตนยึดเป็นตัวเราไปรู้สังขารเกิดดับ หรือไม่ใช่ว่าเอาใจที่เป็นธาตุรู้เนี่ยพยายามรู้ความว่างไว้รู้ความไม่เกิดดับไว้ อันเนี้ยถ้าเราเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยไปรู้ความไม่เกิดดับมันก็จะเท่ากับเรามีตัวตน สรุปแล้วถ้า เอาผู้รู้เนี่ยไปทำหน้าที่เอาธาตุรู้เนี่ยไปทำหน้าที่รู้สังขารเกิดดับ อันเนี้ยไอ้ผู้รู้นั่นน่ะมีตัวตนยึดเป็นตัวเราเป็นของเรา หรือถ้าเอาไอ้ธาตุรู้เนี่ยไปทำหน้าที่รู้วิสังขารรู้ใจไม่เกิดดับไว้รู้ความว่างไว้ อย่างเนี้ยไอ้ผู้รู้น่ะมีตัวตนยึดถือเป็นตัวเราเป็นของเรา แล้วทำอย่างไรล่ะไอ้ ที่จะเป็นธาตุรู้ที่ไม่มีตัวตนก็คือธรรมชาติรู้ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยมันไม่มีหน้าที่ไปรู้อะไร มันได้แต่รู้แก่ใจว่า ธรรมชาติที่เป็นสังขารเกิดดับเนี่ยมันมีกระดุกกระดิกจุกกิ๊กจุกกิ๊กแสดงกิริยาการไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลเนี่ย มันไม่ใช่ใจที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ใช่เป็นใจที่ไม่มีความมีอะไรเพราะว่าใจที่ไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันแสดงสังขารไม่ได้เป็นวิสังขารมันจะแสดงกิริยาการไม่ได้ไอ้ที่แสดงกิริยาการได้ไม่ใช่ใจ แต่ถ้าพยายามที่บอกว่าอะไรแสดงกิริยาการได้ไม่ใช่ใจแต่ถ้ามันพยายามมายึดถือใจไว้ว่าอะไรก็ตามที่แสดงกิริยาการได้ไม่ใช่ใจมันพยายามยึดใจไว้ให้ใจอ่ะ ไม่เกิดไม่ดับแต่อะไรก็ตามที่เกิดดับเนี่ยให้มัน ไม่ใช่ใจไม่ใช่ใจแต่เราเป็นใจ เราเป็นใจเราเป็นใจสังขารไม่ใช่ใจคือสังขารไม่ใช่ใจอ่ะคือสังขารไม่ใช่เรา สังขารไม่ใช่เราแต่เรายึดไว้แล้วว่าเราอ่ะเป็นใจอย่างนี้ก็ยึดบ้านถือบ้านเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราเป็นของเราอันนี้ละเอียดมากเลยตรงเนี้ย เข้าใจไหม อ้าวไหนพูดมาจากใจที่ว่าไงชัดเจนไหมหรือยังต้องไปสังเกตก่อน
คือมันก็มีแค่นั้นจริงๆนะเจ้าค่ะมันก็มีแค่ทุกอย่างที่มีอาการ มันก็เป็นสังขารก็คืออยู่ในกลุ่มสังขารไปเลยไม่ว่าจะเป็นสติไม่ว่าจะรู้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันก็เป็นการขยับเขยื้อนทั้งหมดการขยับเขยื้อนทุกอย่างแม้เพียงนิดเดียวก็เป็นสังขาร แค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
นี่ต้องละเอียดมากเลยในการสังเกตนะ โอเคไม่ได้แน่อะ
ขออนุญาตคืออย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตาเหมือนสมมุติว่าถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติเลยอ่ะอย่างหรือบางทีเวลาหลงไปตามอารมณ์หรือความคิดอันนั้นก็คือหลงไปเลยแต่ว่าถ้านักปฏิบัติอ่ะก็จะกลับมาตั้งสติว่าอ๋อเราหลงแล้วเสร็จแล้วพอตั้งสติอ่ะมันก็จะพยายามกลับมารีเช็คตลอดว่าแบบอ๋อตอนนี้เราอยู่กับกายนะแล้วเราจะใช้ชีวิตปกตินะแล้วเราจะเห็นทุกความคิดเกิดดับนะแต่ว่าตัวนั้นน่ะมันคือสังขารเพราะฉะนั้นวิธีการดูก็คือ ทุกเจตนาที่ว่า เราจะทำอะไรก็ตามให้เป็นอะไรก็คือให้รู้ทันตัวนั้นใช่ไหมเจ้าคะ แต่ว่ามันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่มันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนพูดเนี่ยมันถูกแต่มันยังหยาบๆอยู่ รู้สึกว่า เอามาช่วยกันหน่อยดิ มาแม่ชีปุ๊กไอ้แม่ชีอ้อมมาแม่ชี มาช่วยกันช่วยกันใครตรงนี้ใครจะพูดได้ชัดไอ้มุ้ยมาที่ไอ้เรื่องตรงนี้สำคัญมากละเอียดมากเลยมาออกมาข้างนอกมาช่วยกัน ตรงนี้ไหนในพูดให้ละเอียดที่มันก็ถูกอยู่นะที่พูดเนี่ย แต่มันต้องละเอียดมากแล้วจะละเอียดยังไงก็ตามมันสังขารก็ละเอียดตามไปด้วยสติปัญญาก็ละเอียดไปด้วย แต่สุดท้ายมันก็ไปยึดเอาสติปัญญาเป็นตัวเราอีก ไอ้แพรก่อนที่แพรว่าจะได้อธิบายทีเดียวกันเลย
กราบหลวงตาค่ะก็ผู้รู้เป็นสิ่ง
เข้าใจไหมตรงอธิบายตรงนี้ที่แพร
เข้าใจก็เข้าใจว่าทั้งหมดแล้วผู้รู้ก็เป็นสิ่งเกิดดับไม่ว่าใครจะไปรู้อาการอะไรตัวคนที่รู้ ในที่สุดก็เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกับสิ่งอื่นในธรรมชาติอะค่ะ พอมันก็ประมาณนี้ค่ะหลวงตาที่จะส่งกันบ้านด้วย ก็เห็นว่ามัน เริ่มเห็นปกติเหมือนดูผิดตัวค่ะแล้วก็เหมือนเริ่มรู้สึกว่าผู้รู้มัน ไม่ได้เที่ยงผู้รู้มันไม่เที่ยงมัน บังคับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็มุ่งไปสู่ความเสื่อมบังคับไม่ได้เหมือนกับธรรมชาติอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เห็นต่อเนื่องตลอดเวลาก็มีเห็นบ้างค่ะหลวงตาแล้วก็ รู้สึกว่า พอมันรู้อย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าตัวผู้รู้มันถูกด้อยค่าลงอะค่ะเหมือนจากที่มันสำคัญมากๆผู้รู้คือเราผู้รู้คือเราแบบสำคัญมาก ที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพอรู้สึกว่า มันอ้าวมันบังคับไม่ได้มันบังคับไม่ได้มันเสื่อมมันอะไรกับมันไม่ได้เลยก็เลยรู้สึกว่า มันมีค่าน้อยลงเหมือนมันโดนด้อยค่าลงไปอะค่ะ ค่ะหลวงตา แต่ก็ติดอยู่ตรงผู้รู้เนี่ยค่ะ
เอาไมค์ไปพูดตรงนั้นเลยก็ได้ มันจะได้ไอ้เรื่องเนี้ย มันเข้าใจไหมตะกี้มาฟังทันไหม
เพิ่งมาค่ะยังไม่ค่อยทันค่ะหลวงตา กราบนมัสการหลวงตาค่ะท่านแม่ชีทุกท่านแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ แนนค่ะมาจากภูเก็ตพอดี พาลูกมากรุงเทพค่ะก็เลยมีโอกาสเลยชวนครอบครัวมากราบหลวงตาค่ะ
จ้ะทีเนี้ย จะส่งการบ้านอะไรไหมมันดูที่ว่าจะได้เป็นเข้ากลุ่มก็ได้ไหมส่งการบ้านจะได้อธิบายไปทีเดียว
ก็
ไอ้ความรู้ความเห็นอะไรชัดเจนไหมยังไง
ที่ปฏิบัติใช่ไหมคะหลวงตาก็ทำความเข้าใจกับทุกปัจจุบันขณะค่ะหลวงตาว่าทุกสิ่งที่รับรู้ได้ก็เป็นเพียงแค่สิ่งเกิดดับค่ะหลวงตา
ทุกสิ่งที่รับรู้ได้เป็นเพียงสิ่งเกิดดับ เฮ้ย ความจริงนี่เก่งนะแนนเนี่ย ขนาดมีสามีและลูกสองคนมานั่งใกล้ๆพัวพันอยู่ แต่การปฏิบัติ มันสว่างสวายดี ผ่องใสดีมากเลยปกติหายากนะ มีสามีมีลูกด้วยมีลูกสองคน
กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ค่ะหลวงตาแล้วก็ทุกท่าน
แต่มัน ยังเหลือไอ้ติ่งที่ว่า ไอ้ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจเนี่ยคือยึดว่าเป็นตัวเราอยู่ ตัวเรานี่เป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจเนี่ยทั้งหมดเราเห็นอะไรเกิดดับไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้เนี่ยแต่ไอ้ผู้ที่ไปรู้เห็นเข้าใจเนี่ยยึดเป็นตัวเรายึดว่าเป็นตัวเราเนี่ยเราเป็นผู้รู้เห็นเข้าใจ
ค่ะมันรู้สึกตัวอยู่ตลอดค่ะหมายถึง มันก็ยังมีความรู้สึกเป็นคนที่ไปรู้ อยู่ตลอดค่ะหลวงตา
ตรงนี้สำคัญมากเลย
เหมือนมันก็รู้สึกขึ้นมาว่าอ้าวเราก็ไปรู้อีกแล้วแต่พอรู้ขึ้นมาก็ดูว่าไอ้ตัวที่รู้มันก็เกิดดับค่ะมัน
ใช่ใช่
ค่ะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่เป็นคนรู้อยู่ตลอดค่ะ
เพราะเมื่อไรมันก็เห็นว่าความรู้สึกว่าตัวเราเป็นคนรู้ตัวเราเป็นคนรู้เป็นสิ่งเกิดดับเป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง เนาะ นี่ปกติหายากนะคนที่มีครอบครัวคาราคาซังมีลูกสองคนมีสามีอยู่เนี่ย แล้วก็มันจะปฏิบัติได้ถึงระดับอย่างนี้ยากที่มันเหลืองผ่องใสสว่างไสวมาจากภายในไปภายในใจ หายากจะได้ แต่มันต้องเห็นตรงนี้นะว่าไอ้ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจสุดท้ายเป็นยึดเป็นตัวเรานะ
ค่ะ ค่ะโยนิโสแล้วก็ฟังธรรมของหลวงตากับที่ทุกท่านเมตตา
ต้องเห็นจริงๆจ้ะจ้ะ
เสมอค่ะหลวงตา
สาธุสาธุ
ค่ะเพ
เอาให้ไอ้แฟน
พอดีแฟน เขากล่องเสียงอักเสบค่ะหลวงตาก็เลยจริงๆเป็นเหตุและปัจจัยให้ได้อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามาหาหมอแล้วก็คุณหมอเป็นมาเดือนนึงค่ะคุณหมอก็เลยห้ามงดใช้เสียง 100% ค่ะเพื่อให้มันรักษาตัวเองจริงๆ
เลยส่งกันบ้านไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
นกว่าไง
กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะแล้วก็
ที่พูดกันนี่ละเอียดชัดเจนดีไหมยังไงเข้าใจไงอธิบายที่
เข้าใจอะค่ะหลวงตาแต่คราวนี้ มันเหมือนกับความดิ้นรนมันก็ลดลงไปอะค่ะแค่ประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็ ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
ปัจจุบัน ขณะสังขารเกิดดับในใจไหมในใจที่ไม่เกิดไม่ดับไหม
เห็นบ้างค่ะเห็นว่าเห็นตัวเราไปเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมันก็มั่วๆไปแต่ทั้งหมดมันก็สังขารหมดที่นกเข้าใจอะค่ะ คือ มันจะตั้งใจมันก็ไม่ได้ จะไม่ตั้งใจก็ไม่ได้มันก็เป็นไปตามของมันนะคะก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะองค์หลวงตา
ต้องปัจจุบันจะ ก็ต้องสังเกตเห็นนะมันหลุดไปเป็นสังขาร
ค่ะ
ที่ว่ามันหลุดเป็นสังขารได้มันต้องไม่ใช่ใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจสังขารได้
ค่ะ
ก็ต้องให้มันมั่นอยู่ในใจนะมั่นคงอยู่ในใจว่าไอ้ที่มันหลุดไปสังขารได้นะมันไม่ใช่ใจที่ไม่สังขารก็ปล่อยให้มันเป็นสังขารไปส่วนใจว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจสังขารได้
ค่ะ
เข้าใจไหม แต่พอพยายามจะมารักษาใจให้เป็นธรรมชาติที่ไม่สังขารเนี่ยมันกลายเป็นหลงสังขาร
มันก็เป็นสังขารใช่ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมตรงนี้
เข้าใจค่ะ
มันจะมีสองอย่างสองกรณีคือกรณีหลุดไปเป็นสังขารเลยหลุดไปคิดไปปรุงแต่งไปฟุ้งซ่าน มันต้องมีสติปัญญาเห็นสติปัญญาทันทีว่าไอ้ที่มันหลงไปปรุงแต่งฟุ้งซ่านได้มันต้องเป็นประเภทธรรมชาติที่เป็นสังขารไม่ใช่ใจที่เป็นธรรมชาติที่เป็นวิสังขาร
ค่ะ
แล้วการที่อีกกรณีหนึ่งกรณีสองคือพยายามที่จะ มารักษาใจมายึดใจที่ไม่ให้สังขารใจที่เป็นวิสังขารไอ้ที่มันมายึดใจได้มันต้องเป็นสังขาร มันจะมีสองกรณีคือหลงเป็นสังขารเลย
ค่ะ
กับหลงพยายามเอาสังขารมายึดใจที่เป็นวิสังขาร
ค่ะ
ใจเป็นธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เป็นวิสังขารมันสังขารไม่ได้ที่เรียกว่าวิสังขารคือไม่อาจสังขารได้
ค่ะ
เข้าใจไหมตรงนี้ต้องเห็นด้วยใจจริงนะ
เขา
ต้องละเอียดจริงๆ
ถ้าองค์หลวงตาถามตอนนี้ก็จะค่อนข้างคิดว่าเข้าใจอะค่ะแต่ว่ามันก็คงมีหลงมีอะไรไปตามธรรมชาติเขา
ต้อง เป็นนักสังเกตตัวยงนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแฟนเนาะ พอพืชตัวนี้ไอ้เก๋มาเมาตรงนี้มันได้ชัดเจนไหมเรื่องสังขารไอ้หลงไม่เป็นสังขารปรุงแต่งหลงฟุ้งซ่าน แล้วก็หลงพยายามเอาสังขาร มาตั้งเอาไว้ไม่ให้หลงอะไรเนี่ยลองไอ้เก๋มาเมาดิ
ขอโอกาสหลวงตาคุณแม่ชีและญาติธรรมค่ะ ก็ฟังเข้าใจอยู่อะค่ะ ก็คือถ้าเรามีสติอะค่ะหลวงตามันจะเห็นสังขารที่ออกไปได้ชัดขึ้นนะคะแล้วก็จะ ไอตัววิสังขารนะคือเขาไม่ปรากฏอะไรอยู่แล้วคือปรากฏแต่ตัวสังขารนะคะหลวงตา
ก็ถูกต้องแล้วไอ้ที่ปรากฏได้ต้องเป็นสังขาร
เจ้าค่ะ
ไอ้ใจที่เป็นวิสังขารมันไม่มีอะไรปรากฏ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องให้ใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ ต้องมั่นคงอยู่ในใจไงเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจจริงๆแล้วมั่นคงอย่างนี้ว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
ก
ต้องใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารต้องมั่นแล้วก็เห็นจริงๆตามนั้นจริงๆไอ้ที่ว่ามั่นคงในใจว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจมันไม่ปะปนกันนะเพราะสังขารมันสังขารเกิดดับได้ปรุงแต่งได้ส่วนใจเป็นใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นวิสังขาร
็
อันนี้นะมันปรุงแต่งไม่ได้ไม่มีอะไรปรากฏ มันต้องมั่นคงเงี้ยในใจไอ้มั่นคงในใจเงี้ยก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการ แล้วก็ต้องเห็นจริงตามนั้นเรียกว่าเป็นปฏิบัติ
เจ้าค่ะหลวงตา
ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติเห็นจริงตามนั้นในปัจจุบันขณะ เนาะ
เจ้าค่ะ
ปฏิเวทก็คือ มัน เป็นจริงที่ใจจริงๆเป็นใจใจใจเป็นวิสังขารจริงๆนั่นคือปฏิเวท พบใจที่เป็นวิสังขารพบใจพบธรรมถึงใจถึงนิพพานเป็นปฏิเวท ไอ้ที่มั่นคงในใจแล้วฟังแล้วชัดเจนอย่างเงี้ยมันเป็นปริยัติ ส่วนปฏิบัติเนี่ยคือ มันต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเป็นญาณญาณเห็นความจริงอะว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจมันโลกมันจากญาณ ญาณคือมันปัญญาของธาตุรู้ไม่ใช่ปัญญาของเรา ปัญญาของธาตุรู้ปัญญาของใจที่เป็นธาตุรู้เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจค่ะหลวงตาก็คือแบบ คือสังขารเขาเกิดดับอยู่ปกติอยู่แล้วอะค่ะโดยที่ไม่ได้มีตัวเราเข้าไปแทรกแซงธรรมชาติอะค่ะ คือเขาเกิดดับอยู่ในวิสังขารอยู่แล้วอะค่ะ
ชัดเจนไหม พวกเรามีไม่ชัดเจนตรงนี้ไหมมี สังขารเป็นสังขารใจเป็นใจเนาะ ไอ้เนี่ยมันถ้ามันมั่นคงในใจเป็นโยนิโสมนสิการเนี่ย มันหลุดยากแล้วก็มาเห็นจริงๆด้วยญาณอีกที จนกระทั่งมันพบใจจริงๆ ไอ้การที่มาเห็นทุกปัจจุบันเนี่ยเห็นจริงๆว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ ไอ้ที่มันหลงได้ต้องเป็นสังขารที่ส่วนใจที่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นสังขารมันหลงไม่ได้มันปรุงแต่งไม่ได้มันยึดถือไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ได้มันมีความพยายามไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า ใจแท้ใจบริสุทธิ์เป็นวิสังขารมันจะแสดงกิริยาพยายามอะไรไม่ได้ทั้งหมด ไอ้ที่มันพยายามหรือหลงได้หรือพยายามจะ มายึดใจที่เป็นวิสังขารได้มันต้องเป็นสังขารปรุงแต่ง มีใครไม่เคลียร์ตรงนี้ไหม สามท่านจะอธิบายเพิ่มเติมไหมเอาไม้ให้สามท่านมีอะไรไหม ให้มันชัดเจนตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าเราจะไปทำหนังสือด้วยมันต้องชัดเจนตรงนี้สังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ ตรงนี้ประเด็นนี้ต้องแม่นมากเลย ทุกปัจจุบันต้องไม่คลาดเคลื่อน สังขารมันสังขารได้ส่วนใจมันไม่อาจสังขารได้มันต้องเด็ดขาดจริงๆ อันไหนที่มันสังขารได้หลงสังขารปรุงแต่งฟุ้งซ่านได้หลงเอาสังขารพยายามมายึดใจมันต้องเป็นเรื่องของสังขารต้องปล่อยสังขารเป็นสังขารส่วนใจเป็นใจไม่ใช่ว่าใจพยายามจะ ไปไล่ดับสังขารไม่ให้ปรุงแต่งไม่ให้หลงถ้าพยายามไปไล่ดับสังขารหรือพยายามไปได้ไล่รักษาไม่ให้หลงอ่ะเท่ากับมันหลงมันเป็นสังขารตลอด อธิบายให้ชัดเจนตรงนี้มีอะไรไหม
กราบขอโอกาสองค์หลวงตาขอโอกาสแม่ชีทุกท่านแล้วก็ขอโอกาสผู้มาฟังธรรมค่ะ คือพอเราได้เห็นการปฏิบัติภายในใจของตนเองแล้วก็ของนักปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาคือมันเหมือนกับสุดท้ายเนี่ยมันจะมายึดอยู่ที่ตัวเราผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น ผู้ปล่อยวางอ่ะมาเป็นตัวเราโดยอัตโนมัติแล้วก็ลืมตัวเราผู้รู้ผู้เห็นผู้พยายามละผู้พยายามปล่อยวางว่าสิ่งนี้เป็นสังขาร คือมันเหมือนมันจะลืมสิ่งนี้ไปเลย การที่ลืมสิ่งนี้ไปเลยในแต่ละปัจจุบันขณะเนี่ยมันแค่เพราะว่าเราลืมว่า ความเป็นจริงของธรรมชาติอ่ะมีธรรมชาติสองสิ่งที่เป็นอยู่แล้วอย่างนี้อยู่แล้วตลอดเวลาและไม่เคยหายไป การโยนิโสมนสิการสัจธรรมตรงนี้เนี่ยจะต้องไม่หายไป ความจริงตรงนี้จะต้องเป็นความจริงที่ยืนพื้น อยู่ในใจแบบนี้ต่อให้ยังไม่เห็นเนี่ย แต่มันเป็นศรัทธาที่เชื่อในพระธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้แบบนี้จริงๆว่าธรรมชาติมีแค่สองสิ่ง สิ่งใดที่กระเพื่อมเคลื่อนไหวได้สิ่งนั้นเรียกว่าสังขาร สิ่งใดที่ไม่กระเพื่อมไม่เคลื่อนไหว ไม่เกิดไม่ดับ มีแต่ธรรมชาติรู้อันนั้นเรียกวิสังขาร ธรรมชาติสองอย่างนี้มันเป็นอยู่แล้ว เป็นทำความจริงเป็นสัจธรรมที่เป็นอยู่แล้ว เมื่อสัจธรรมตรงเนี้ยยืนแบบยืนมั่นคงในใจเนี่ย มันถึงจะเริ่มเป็นปริยัติที่ถูกต้อง แล้วถึงมาสู่การสังเกตความจริงในแต่ละปัจจุบันขณะของธรรมชาติสองสิ่ง ถ้าเราลืมสัจธรรมความจริงนี้ไปเลยเนี่ยจุดสตาร์ทน่ะจะต้องเป็นเราทำอะไรแน่นอนเพราะว่าธรรมชาติของ จิตที่เกิดมาตั้งแต่จิตแรกอ่ะมันยึดอยู่แล้วว่าเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นทุก action ที่ออกมาจากจิตที่เกิดจากความเข้าใจผิดอ่ะ จะต้องออกมาเสมอว่า มันเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นหากไม่มีความรู้เรื่องธรรมชาติสองสิ่ง ไม่มีพระเจ้าตรัสรู้ ทุกคนจะต้องสตาร์ทจากตัวเราเพราะจิตแรกก็สตาร์ทขึ้นมาจากตัวเรา ไม่มีทางเลยที่จะปล่อยวางตัวเราถ้าไม่มีความรู้ว่ามีธรรมชาติอีกหนึ่งสิ่ง ซึ่งธรรมชาติอีกหนึ่งสิ่งมีอยู่แล้ว คือสัจธรรมตรงนี้จะไม่หายไปต้องไม่หายไป พอไม่หายไปแล้วอ่ะแต่ละปัจจุบันขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะโชว์ คุณสมบัติของเขาอ่ะ ให้เรียนรู้เอง คือชีวิตของเราอ่ะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะไปถึงไปได้ไปเป็นหนีออกจากอะไรหรือเอาเราอ่ะไปเป็นอะไร เพราะธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะมันไม่มีตัวเราอยู่แล้ว การที่มันไม่มีตัวเราอยู่แล้วจึงไม่มีตัวเราที่จะต้องไปถึงไปได้ไปเป็นไปสำเร็จไปหนีไปละไปปล่อยไปวางด้วยตัวเราอยู่แล้วมีแต่ความโง่เท่านั้นหรือเรียกว่าความไม่เข้าใจสัจธรรมเท่านั้น ถึงก่อให้เกิดพฤติกรรม ต่างๆมากมาย ออกมายาวยืดออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การปฏิบัติที่ยาวยืดออกไปเรื่อยๆแสวงหาออกไปเรื่อยๆพยายามออกไปเรื่อยๆดิ้นรนออกไปเรื่อยๆแต่มันคือ ให้เข้าใจถูกตามความเป็นจริงของธรรมชาติว่าธรรมชาติอะไรคืออะไร และเป็นอย่างนี้ จริงๆอยู่แล้วโดยธรรมชาติไม่มี ตัวตนของใครอยู่ในธรรมชาตินี้จริงๆคือเมื่อเปิดใจที่จะเรียนรู้ธรรมชาติแบบนี้จริงๆจึงค่อยๆที่จะสังเกต action ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิต ด้วยโยนิโสมนสิการไว้ในใจ และอันเนี้ยใจอ่ะเขาก็จะเรียนรู้สังขารน่ะด้วยตัวของเขาเองจริงๆในแต่ละปัจจุบันขณะที่เกิดขึ้น ต่อให้มีตัวเราเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น action เหล่านี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเพราะว่ามันก็คือหนึ่งใน characteristic ของสังขาร มันธรรมชาติมันถึงเรียบง่าย simple เป็นความจริงที่พร้อมให้เรียนรู้ อยู่แล้ว มันเกิดมาให้เห็นอยู่แล้ว มันเลยไม่ จะบอกว่า ความที่ไม่เห็นได้เนี่ยมันมีอย่างเดียวคือ มีความอยากกับอะไรมากเกินไป มันมีเป้าหมายที่จะไปถึงอะไรมากเกินไป มันเลยไม่แค่เป็นความจริงแบบเนี้ย ในทุกปัจจุบันขณะ มันเหมือนเราคิดว่าถ้าเรารู้แบบนี้แล้ว แล้วเราจะ นิพพานยังไง เรารู้แบบนี้แล้วแล้วเราจะไปปล่อยยังไง เรารู้แบบนี้แล้วแล้วต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีกยังไง เรารู้แบบนี้แล้วเราจะรักษามันอีกยังไง มันเป็นตัณหาที่ผลักดันไปสู่เป้าหมายอยู่ตลอดเวลา มันจึงไม่เคยจบที่ใจรู้ความจริงในแต่ละปัจจุบันขณะ คือแค่นี้อะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปช่วยให้ใจไปถึงอะไร เพราะใจเขาเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้สังขารแบบเนี้ยอยู่แล้ว มีแต่อวิชชาเท่านั้นที่มาบังการทำงานตามจริงของธรรมชาติแบบเนี้ย บังไว้เฉยๆ บังโดยที่ ไม่ได้มีสาระแก่นสาร แต่ก็มีความเชื่อว่ามันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆ เพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นถ้าผิด ก็ย่อมผิดเสมอ ถ้าจะเอาเราที่เป็นจิตอวิชชาที่สตาร์ทขึ้นมาจะไปทำอะไร ก็ย่อมเป็นจิตอวิชชาเสมอ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมมันจึงไม่ใช่ไปถึง ไม่ใช่ไปได้ไม่ใช่ไปเป็น ไม่ใช่เป็น step ไม่ใช่ ปล่อยอันนี้จะไปได้อันนั้น ปล่อยอันนั้นแล้วจะไปเป็นอันโน้น หรือจะหนีอันนั้นแล้วจะไม่ไปเอาอันนี้ จะแยกออกจากสิ่งนั้นแล้วจะไปเป็นสิ่งนี้ ทั้งหมดมันเป็นความคิดปรุงแต่งที่เกิดจากอวิชชา ทั้งสิ้นค่ะ ในเมื่อมันไม่มีใครตั้งแต่แรก มันก็จึงมีแต่ความจริงแบบเนี้ย ของธรรมชาติ ที่ไม่เคยมีเจ้าของ ไม่เคยเป็นของของใคร ไม่มีเจ้าของอยู่จริงๆ ถ้ารู้ก็ไม่ใช่ของของเราเป็นของของธรรมชาติ ทุกคนมีธรรมชาตินี้เหมือนกันทุกสรรพสัตว์มีธรรมชาตินี้เหมือนกัน มันจึงไม่ใช่เราจะครอบครองเป็นเจ้าของธาตุรู้ได้ เพราะเขาเป็นธาตุของธรรมชาติ ส่วนร่างกายเราวันหนึ่งก็แกะแตกสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติ ก็ไม่ใช่ มีตัวเราเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนี้ได้จริงๆสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นของของธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นของของธรรมชาติ ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวตนของเจ้าของ อยู่จริงๆมันก็คือความจริงอย่างเงี้ย ทุกปัจจุบันขณะ ก็แค่นี้ค่ะ
สาธุ